星期五好 เจริญสุขค่ะวันนี้เรามาต่อที่ EP ที่ 9 แล้วนะคะ EP ที่ 9 กับ หัวข้อ 日常生活中文使用的句子 ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน วันนี้ก็มาฝาก 5 ประโยคนะเป็นประโยคที่ 41ถึง45 นะประโยคที่ 41 ที่มาฝากคือ อ่ะ我正要洗呢 อ่ะ我正要洗呢 ประโยคนี้แปลว่าอ่ะฉันกำลังจะซัก อ่ะ我正要洗呢 อ่ะฉันกำลังจะซัก เขียนพินอินว่าอ่ะก็ A ไม่มีเสียง แล้วก็我 W O เสียง3我正要 Z H E N G เสียง4正要 Y A O เสียง4要4 X I เสียง3 4เน N E ไม่มีเสียง อ่ะ我正要洗呢 อ่ะฉันกำลังจะซัก โอเคนะคะก็ต่อมาประโยคที่42กันเลย ประโยคที่42早点吃什么早点吃什么 ประโยคนี้แปลว่าอาหารเช้ากินอะไร早点吃什么 อาหารเช้ากินอะไร早点เขียนพิมพ์ว่า Z A O เสียง3อ่านว่าเจ้า D I A N อ่านว่า D I A N เสียง3อ่านว่าเตียนเจ้าเตียนเวลาอ่านเราต้องอ่านว่าเจ้าเตียนอ่านติดกัน ชื่อ什么 C H I เสียงหนึ่งชื่อ什么 S H E N เสียงสอง M E ไม่มีเสียง什么早点吃什么 อาหารเช้ากินอะไร แล้วต่อกันเลยที่ประโยคที่13นะคะ桌子上有牛奶和面包桌子上有牛奶和面包 ประโยคนี้แปลว่า บนโต๊ะอ่ะ มี นมกับขนมปัง บนโต๊ะมีนมและขนมปัง บนโต๊ะมีนมกับขนมปัง桌子上เขียนพินอินว่า Z H U O เสียงหนึ่ง Z I ไม่มีเสียงอ่านว่า桌子上 S H A N G เสียงสี่上桌子上บนโต๊ะ有 Y O U เสียงสาม有牛奶 N I U เสียงสาม N A ไม่ใช่ N I U เสียงสอง N A I เสียงสาม牛奶和面包 H E เสียงสอง面包 M I A N เสียงสี่ B A O เสียงหนึ่ง面包桌子上有牛奶和面包บนโต๊ะมีนมกับขนมปัง ต่อกันเลยนะคะที่ประโยคที่ 44我走了妈妈我走了妈妈หนูไปก่อนนะแม่我走了妈妈หนูไปแล้วนะแม่我走了妈妈หนูไปแล้วนะแม่วัว W O เสียง3วัวโจ Z O U เสียง3โจเล L E ไม่มีเสียง อ่านว่าเลยมามา M A ไม่ M A เสียง1 M A เสียง1มามา我走了妈妈หนูไปแล้วนะแม่หนูไปแล้วนะแม่我走了妈妈ประโยคที่ 45ประโยคสุดท้ายคือ吃了早饭再走吃了早饭再走 C H แปลประโยคนี้吃早饭再走ก็คือกินข้าวเช้าก่อนค่อยไป吃了早饭再走กินข้าวเช้าก่อนค่อยไป C H I เสียง1 L E ไม่มีเสียง Z A O เสียง3 F A N เสียง4吃了早饭再走 Z A I เสียง4 Z O U เสียง3吃了早饭再走กินข้าวเช้าก่อนค่อยไปโอเคนะคะวันนี้ก็ครบ5ประโยคแล้วสำหรับ EP ที่9ขอบคุณที่รับชมและฟังสำหรับในวันนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ